หนทางสู่ความสุขและความเจริญสูงสุดของชีวิต มงคลข้อหนึ่งที่ส่งเสริมการพัฒนาปัญญาและความเข้าใจในธรรมให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คือมงคลข้อที่ ยี่สิบเจ็ด การได้สนทนาธรรมตามกาล ธัมมสาธกัจฉา หากมงคลข้อที่ ยี่สิบหก คือการได้รับฟังธรรมฝ่ายเดียว มงคลข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นี้คือการต่อยอดจากมงคลนั้น ด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้เกิดความกระจ่างและเข้าถึงแก่นแท้ของพระธรรมมากขึ้น การได้สนทนาธรรมตามกาลคืออะไร การได้สนทนาธรรมตามกาล หรือธัมมสาธกัจฉา ธัมมสาธกัจฉา หมายถึงการที่เรามีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ซักถามข้อสงสัย และแสดงความเข้าใจเกี่ยวกับพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือหลักธรรมต่างๆ กับผู้รู้ ผู้มีปัญญา หรือผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกันเอง โดยกระทำในกาลอันควร คือในเวลาที่เหมาะสม มีความพร้อม และด้วยความตั้งใจที่จะเรียนรู้ และเสริมสร้างปัญญา ไม่ใช่เพื่อการโต้เถียงเอาชนะ การสนทนาธรรมในที่นี้จึงเป็นกระบวนการเรียนรู้แบบสองทาง ที่เน้นการแลกเปลี่ยนข้อมูล ประสบการณ์ และมุมมอง เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และรอบด้านยิ่งขึ้นในหลักธรรม ความสำคัญของการได้สนทนาธรรมตามกาล การได้สนทนาธรรมตามกาล หรือธัมมสาธกัจฉา ธัมมสาธกัจฉา หมายถึงการที่เรามีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ซักถามข้อสงสัย และแสดงความเข้าใจเกี่ยวกับพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือหลักธรรมต่างๆ กับผู้รู้ ผู้มีปัญญา หรือผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกันเอง โดยกระทำในกาลอันควร คือในเวลาที่เหมาะสม มีความพร้อม และด้วยความตั้งใจที่จะเรียนรู้ และเสริมสร้างปัญญา ไม่ใช่เพื่อการโต้เถียงเอาชนะ การสนทนาธรรมในที่นี้จึงเป็นกระบวนการเรียนรู้แบบสองทาง ที่เน้นการแลกเปลี่ยนข้อมูล ประสบการณ์ และมุมมอง เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และรอบด้านยิ่งขึ้นในหลักธรรม ความสำคัญของการได้สนทนาธรรมตามกาล การได้สนทนาธรรมตามกาลเป็นมงคลที่มีอานิสงส์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาปัญญาและจิตใจ เสริมสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้ง การฟังธรรมเพียงอย่างเดียวอาจทำให้เกิดความเข้าใจในระดับหนึ่ง แต่การได้สนทนาธรรมจะช่วยให้เราสามารถซักถามข้อสงสัย เสนอแนวคิด และรับฟังมุมมองที่แตกต่าง ทำให้เกิดความกระจ่าง และเข้าถึงธรรมที่ลึกซึ้งและรอบด้านยิ่งขึ้น ขจัดความเข้าใจผิดและอคติ บางครั้งเราอาจตีความหลักธรรมผิดไป หรือมีอคติบางอย่างที่ทำให้มองไม่เห็นความจริง การได้สนทนาธรรมกับผู้รู้จะช่วยให้เราได้รับการชี้แนะ แก้ไขความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน และมองเห็นธรรมตามความเป็นจริง เปิดมุมมองใหม่ๆ ผู้ร่วมสนทนาแต่ละคนย่อมมีประสบการณ์และภูมิปัญญาที่แตกต่างกัน การแลกเปลี่ยนกันจะทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ที่อาจไม่เคยคิดถึงมาก่อน ซึ่งช่วยขยายขอบเขตความรู้และปัญญาของเรา ฝึกฝนการคิดวิเคราะห์และใช้เหตุผล การสนทนาธรรมต้องอาศัยการคิดวิเคราะห์ การใช้เหตุผล และการจัดระเบียบความคิด เพื่อนำเสนอแนวคิดของตนเอง และทำความเข้าใจแนวคิดของผู้อื่น ซึ่งเป็นการฝึกฝนปัญญาไปในตัว สร้างความมั่นใจในการปฏิบัติ เมื่อเราเข้าใจหลักธรรมอย่างถ่องแท้จากการสนทนา ย่อมทำให้เกิดความมั่นใจในการนำธรรมนั้นไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันอย่างถูกต้อง เป็นแรงบันดาลใจในการศึกษาและปฏิบัติ การได้สนทนาธรรมกับผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง อาจเป็นแรงบันดาลใจให้เราเกิดความกระตือรือร้นที่จะศึกษาและปฏิบัติธรรมให้ดียิ่งขึ้น สร้างมิตรภาพที่ดีงาม การสนทนาธรรมช่วยสร้างสัมพันธภาพที่ดีงามระหว่างผู้ร่วมสนทนาบนพื้นฐานของธรรมะ ทำให้เกิดความผูกพันและช่วยเหลือเกื้อกูลกันในทางธรรม ตรวจสอบความเข้าใจของตนเอง การที่เราสามารถอธิบายหลักธรรมให้ผู้อื่นเข้าใจได้ หรือสามารถตอบข้อซักถามได้ แสดงว่าเรามีความเข้าใจในธรรมนั้นอย่างแท้จริง การสนทนาธรรมจึงเป็นวิธีที่ดีในการตรวจสอบความเข้าใจของตนเอง องค์ประกอบของการสนทนาธรรมที่สมบูรณ์ เพื่อให้การสนทนาธรรมเป็นมงคลและเกิดประโยชน์สูงสุด ควรประกอบด้วยองค์ประกอบเหล่านี้ ตั้งใจฟัง ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยความเคารพและเปิดใจ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่แสดงทิฐิมานะ หรือคิดว่าตนเองรู้ดีกว่าผู้อื่น มีเหตุผลและปัญญา สนทนาโดยใช้เหตุผลและหลักธรรม ไม่ใช้อารมณ์หรือความเชื่อส่วนตัว มุ่งประโยชน์ส่วนรวม สนทนาเพื่อมุ่งประโยชน์ในการเพิ่มพูนความรู้และปัญญา ไม่ใช่เพื่อการโต้เถียงเอาชนะ ไม่จับผิดผู้อื่น หากมีความเห็นต่าง ควรนำเสนอด้วยเหตุผลอย่างนุ่มนวล ไม่ใช่การจับผิดหรือตำหนิ เลือกเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม สนทนาในเวลาและสถานที่ที่เอื้อต่อการทำความสงบและมีสมาธิ ใครคือผู้ที่เราควรสนทนาธรรมด้วย เราควรเลือกสนทนาธรรมกับ ผู้รู้ ผู้มีปัญญา เช่น พระภิกษุสงฆ์ผู้แตกฉานในพระธรรม ผู้ทรงคุณวุฒิทางธรรม กัลยาณมิตร คือเพื่อนผู้มีธรรมะเป็นที่ตั้ง มีความปรารถนาดีต่อกัน และพร้อมที่จะชี้แนะสิ่งดีงาม ผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกัน ผู้ที่มีความสนใจและตั้งใจในการปฏิบัติธรรมคล้ายกัน เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ข้อควรระวังในการสนทนาธรรม หลีกเลี่ยงการโต้เถียงเพื่อเอาชนะ การสนทนาธรรมไม่ควรกลายเป็นการโต้เถียงที่นำไปสู่ความขัดแย้ง ระมัดระวังคำพูด ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เหมาะสม และไม่ก่อให้เกิดความไม่สบายใจแก่ผู้ร่วมสนทนา ไม่ควรสนทนาในเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ ควรเน้นสนทนาในเรื่องที่เกี่ยวกับธรรมะ และเป็นไปเพื่อการพัฒนาจิตใจ โครงสร้างการสนทนาธรรม ตั้งใจฟัง มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีเหตุผลและปัญญา มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ไม่จับผิดผู้อื่น เลือกเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม ใครคือผู้ที่เราควรสนทนาธรรมด้วย ผู้รู้ ผู้มีปัญญา เช่น พระภิกษุสงฆ์ผู้แตกฉานในพระธรรม ผู้ทรงคุณวุฒิทางธรรม กัลยาณมิตร คือเพื่อนผู้มีธรรมะเป็นที่ตั้ง มีความปรารถนาดีต่อกัน และพร้อมที่จะชี้แนะสิ่งดีงาม ผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกัน ผู้ที่มีความสนใจและตั้งใจในการปฏิบัติธรรมคล้ายกัน เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ข้อควรระวังในการสนทนาธรรม หลีกเลี่ยงการโต้เถียงเพื่อเอาชนะ ระมัดระวังคำพูด ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เหมาะสม และไม่ก่อให้เกิดความไม่สบายใจแก่ผู้ร่วมสนทนา ไม่ควรสนทนาในเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ ควรเน้นสนทนาในเรื่องที่เกี่ยวกับธรรมะ และเป็นไปเพื่อการพัฒนาจิตใจ การได้สนทนาธรรมตามกาล ธัมมสาธกัจฉา เป็นมงคลอันล้ำค่าที่ช่วยให้ปัญญาของเรางอกงาม และความเข้าใจในธรรมลึกซึ้งยิ่งขึ้น เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ต้องอาศัยการฟัง การคิด การถาม และการแลกเปลี่ยนอย่างมีเหตุผลและมีสติ การหมั่นสนทนาธรรมกับผู้รู้และกัลยาณมิตร ย่อมทำให้จิตใจของเราได้รับแสงสว่างแห่งปัญญา สามารถคลายความสงสัย ขจัดความเข้าใจผิด และนำหลักธรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและมั่นคง ซึ่งจะนำมาซึ่งความสุข ความสงบ และความเจริญก้าวหน้าในเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ดังพุทธภาษิตที่ว่า การสนทนาธรรมตามกาลเป็นมงคลอย่างยิ่ง